กลิ่นหอมน่ากินมากดูมันกุ้งสิ เยิ้มสุดๆราดน้ำจิ้มลงไปเลย ว้าว เอาอีก สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋มอิ๋ม is Happy พามาที่ The Street รัชดานะคะ พามากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างค่ะ ได้ข่าวว่ามีโปรเด็ด ร้าน gyu-ya yakiniku นะคะ 699 บาท มีทั้งแซลมอนซาซิมินะคะ แล้วก็เนื้อปิ้งย่าง แล้วก็ที่สำคัญมีกุ้งแม่น้ำแบบกินไม่อั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ร้าน gyu-ya yakiniku มี 3 สาขา Paradise Park The Street รัชดา แล้วก็โครงการ T on T นะคะ เมนูในร้านก็จะหลากหลายอย่างนี้เลย มีทั้งซาซิมิ ซูชิ กุ้งเผา แล้วก็เนื้อวัว เนื้อหมูเกรดพรีเมียม ราคาเดียว 699 บาท เลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ว่าถ้าจะสั่งเยอะขนาดนี้ขีดลงมาเป็นเส้นเลยดีกว่า น้ำแบบ refill นะจ๊ะ รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้ว ทานเสร็จสามารถเอาแก้วกลับบ้านไปได้ อาหารมาแล้วจ้า นี่คือเซตของทะเลกุ้งหอยปูปลามีครบ และอื่นๆอีกมากมาย นุ่มมาก ลิ้นวัวเข้มข้นมากอร่อยค่ะ เดี๋ยวลองซาซิมินะ ซาซิมิสดคุณภาพดีไม่คาวเลยค่ะ อร่อยกินแล้วลื่นคอมาก สดจริงอันนี้ชอบ กินได้อีกเยอะๆเลย เอาอีก มันเลี่ยนนะ ไข่หวาน อร่อยมาตรฐาน จริงๆ เป็นคนชอบกินไข่หวานอยู่แล้วรู้สึกอันนี้โอเคเลย อร่อย ซูชิก็มีนะ นี่ข้าวหน้าปลาไหล แล้วก็อันนี้มากิไข่กุ้ง ลองเลย อร่อย ปลาไหลจ้า อร่อย นี่นะคะ ความแซ่บของเรา ยำแซลมอน น้ำจิ้มน้ำราดน้ำยำเนี่ย แซ่บมากเลย ถึงคิวของอาหารทะเลแล้วจ้า ลงเตาไปเลย โอ้โฮทุกคนกุ้งสุกแล้วหอมมากๆเลยค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็ดูมันเยิ้มปุดๆๆน่ากินมาก น่ากินมากตัวใหญ่มาก ราดน้ำจิ้มลงไปเลย ว้าว ชิมมันกุ้งก่อน มันกุ้งเด็ด สด ยังไม่เข้าสว ร้อนๆ คือดีอ่ะ แงะออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ สั่งอีก เนื้อกุ้งเด้งมาก นี่เลยหอยแมงภู่ชีสของเรา เต็มปากเต็มคำ หอยเชลล์ ของหวานนะคะ ไอติมรวมมิตรเขามีทุกรสเลยรีบตักมากเพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว กินเยอะไปหน่อย ต้องรีบกินของหวานอีก เปรี้ยว มีไอติมรสยาคูด้วย นี่นะคะค่าเสียหายของเรา ราคาตก 1,006 บาทนะคะ ตกคนละ 503 บาท อันนี้เราใช้บัตรเครดิต KTC ค่ะ ลด 30% แล้วก็ใช้ point อีก 700 กว่า point อะค่ะ ไม่แน่ใจ 715 หรือ 719 point ก็นี่เลย โอเคนะ มันมีกุ้งด้วยชอบกุ้งมาก มันกุ้งเน้นๆนะคะ อยากกินบุฟเฟ่ที่มีทั้งเนื้อแล้วก็ซาซิมิแล้วก็กุ้งนะคะ แนะนำร้านนี้จ้า happy ค่ะ ก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะคะ กับร้าน gyuya yakiniku ค่ะ วันนี้โอเคมากๆเลย สั่งไปตั้งเยอะเกือบจะแบบว่ารอบสุดท้ายอะค่ะ ไม่ทันเวลาแล้วเราสั่งไม่ได้แล้ว อันนี้เราก็เลยต้องออกมารีวิวข้างนอกอีกที ถ้าเพื่อนๆมายังไงก็ระวังเรื่องเวลากันด้วยนะคะ นั่งทานได้ 2 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าต้องสั่งภายใน 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ร้านนี้เขามีดีที่กุ้งค่ะ กุ้งเป็นมันกุ้ง กุ้งสดมากๆเลย อันนี้ชอบมาก แล้วก็จะมีพวกเนื้อพวกซาซิมินะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาแถวนี้หรือว่าลองดูสาขาใต้คลิปนะคะ ว่ามีสาขาไหนบ้าง แนะนำร้านนี้ค่ะ happy จ้า ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าอยากให้อุ๋มอิ๋มไปทำอะไร ไปช้อปปิ้งหรือว่าพาไปทานหรือทำอาหารอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋มอิ๋ม is happy พามานอกสถานที่ค่ะ ที่นี่เลยนะคะ street อะไรวะ เอาใหม่ อะไรนะ street เออใช่ street
ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า